สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแกะกล่องตัวของ Machine Build Machine Robo ตัวที่สามนะครับ Blue Jet ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าในสมัยเด็กๆเนี่ยผมจะมีของเล่นที่เรียกว่ามันเป็นรถแปลงเป็นหุ่นยนต์นะ แต่ตัวนี้มันเป็นเครื่องบินนะครับ มันก็จะเป็นตัวที่ง่ายๆนะพูดง่ายๆคือเป็นของเล่นเด็กในสมัยก่อนนะครับผมพอโตมาเนี่ยมันก็จะมีการออกมาหลายเวอร์ชันนะ อันนี้คือเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะที่ผมหาได้เวอร์ชันก่อนหน้านี้ผมซื้อไม่ทันนะ ได้ซื้อมาเวอร์ชันนี้นะครับผมมันก็จะเป็นเหมือนกันแหละคล้ายๆกันนะครับผมเพียงแต่ว่าตัวนั้นจะเป็นเหล็กตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกอย่างเดียวนะครับผมมันก็จะเป็นกล่องประมาณนี้นะ เราจะเห็นเป็นหุ่นนะครับผมส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเครื่องบินนะนะครับผมสำหรับตัว Blue Jet นะก็คือเป็นเครื่องบินนะครับผม ซึ่งมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะ มันก็จะบอกว่ามีของแถมมีอะไรบ้างนะ อีกด้านหนึ่งก็ไม่มีอะไรครับผมเพราะนั้นเราจะมาแกะให้ดูนะ ว่ามันมีอะไรนะครับผมสำหรับการแกะกล่องครั้งแรกนะครับผม ผมอ่า กล่องจะฉีกนิดนึง ถ้าไม่ระวังโหฉีกแล้ว เอ้ย เลื่อยนะครับผมต้องยับนะทำใจนะครับผม ฉีกนิดนึงกล่อง เปิดออกมาแล้วอึ๊บนะครับสิ่งที่มีอยู่นะ โอเค อันนี้ต้องอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นหุ่นนะตัวนะครับผมจะประมาณนี้ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแผงนะครับผมอาจจะต้องแกะตัดประกอบนิดนึงนะ ในนี้ก็จะให้หัวมาสองหัวครับเป็นหัวเล็กกับหัวใหญ่นะ แล้วก็มีหัวเพิ่มที่หุ่นอีกตัวหนึ่ง นะครับผมอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์มีดาบมีมือมีปีกมีส่วนที่เราต้องตัดแปะด้วยนะครับผม ก็จะเป็นคู่มือก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะอธิบายง่ายๆเลยเป็นขาวดำ เป็นกระดาษธรรมดานะครับผมก็ให้ดูเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ขั้นตอนการแปลงร่างขั้นตอนการประกอบว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนนะครับผม ซึ่งอุปกรณ์ที่ต้องมีก็อย่างที่บอกนะครับว่านอกจากมีดคัตเตอร์แล้วนะ เราก็มาตัดก่อนนะครับผม นะ โอเค ติดมาค่อนข้างจะเยอะนะ โอเค ทีนี้เราก็เอาหุ่นออกมานะครับผมหุ่นก็ง่ายๆนะ เพื่อความปลอดภัยอันนี้ต้องใช้ กรรไกรดีอะ เดี๋ยวมีปัญหากับชีวิตนะครับผม หุ่นมันก็อยู่ในท่ายานนะต้องบอกก่อนครับอันนี้จะเป็นพลาสติกหมดเลยนะต้องบอกก่อนนะครับผมหุ่นก็จะประมาณนี้แขนเนี่ยต้องมาประกอบเองนะ นะครับผมแขนก็จะให้มาประมาณนี้นะ แป๊บหนึ่ง โอเค โอเคนะครับผม อึบนะวางก่อน นะ นะครับผมโอเคแขนก็จะให้ประมาณนี้คือหุ่นนะครับจะประมาณนี้ขอขยับกล้องนิดนึงแล้วกันนะ ตัวนี้นะครับมันจะให้ประมาณนี้คือแขนเนี่ยต้องมาประกอบเองนะ หลุดง่ายครับเป็นข้อต่ออย่างนี้นะครับผมเป็นขยับนะจุดขยับมันเพราะนั้น อันนี้คือ เป็นง่ายๆนะครับผมถอดได้ด้วยเห็นไหมครับไม่ต้องตกใจนะ เพื่อการประกอบนะครับผมเพราะตัวนี้เป็นพลาสติก หัวก็มีเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะมาแกะนะเริ่มทีละส่วนนะ เอาส่วนที่เกี่ยวกับขาก่อนแล้วกันนะครับเป็นส่วน ปีกนะครับผมก็ค่อยๆแกะนะ อึ๊บจะตัดยังไงดีเอาตามเรียงเรียงตามขั้นแล้วกัน ก็จะได้ไม่ง่ายไม่มีปัญหานะ เพราะเขาก็แยก part มานะครับผมจะได้รู้นะ ส่วนนี้ ก็จะเป็น part นะเป็น part ติดเอว อันนี้เป็น part ติดที่เอวนะครับผม ซึ่งจะมีสองแบบนะสำหรับแบบหนึ่งก็คืออันนี้จะติดดาบได้นะครับอันบน อันล่างนี่จะไม่สามารถติดดาบที่เอวได้นะครับผมอุปกรณ์ในการตัดก็จะมีอย่างที่เห็นนะครับ นี่ครับคีมนะครับผมซึ่งเวลาตัดก็ต้องระวังนะ ครับผมอุปกรณ์จะอยู่อย่างนี้นะครับอันนี้เป็นส่วนเอวนะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมจะใช้เอวที่มันติดดาบได้นะเพราะจะตัดแค่อันเดียวนะครับผมก็จะมีรูตรงนี้นะเห็นไหมครับผมรูตรงนี้ นะครับผมเราก็จะเสียบเข้าไปเพื่อติดดาบ ซึ่งถ้าเกิดไม่ติดดาบเนี่ยมันก็จะไม่สวยนะครับผมสู้อีกอันนึงไม่ได้นะ สู้อันที่เป็นเรียวๆไม่ได้นะครับพูดง่ายๆคืออีกอันนึงเนี่ยมันจะเหมาะในการแปลงเป็นเครื่องบินนะแต่ว่าอันนี้ผมก็ติดอย่างนี้ละกันเพราะว่า อันไหนที่ไม่จำเป็นเราก็จะไม่แกะนะครับอันไหนที่ไม่จำเป็นเนี่ยเราก็จะไม่ตัดนะครับผม เพราะจะใช้แค่อันที่ตัดนะเดี๋ยวมันจะหาย ส่วนอันนี้เป็น part มือ นะครับผม part มือก็ตัด สามจุด ครับผมอันไหนเราไม่พูดง่ายๆคือเน้นอันไหนไม่ใช้ไม่ไม่ตัดนะครับผม บางคนอาจเสียดายครับถอดออกมาอย่างนี้เห็นไหมครับจะถอดออกมาได้นะแล้วก็เอาสวมนะครับผมซึ่งเวลาสวมนี่ต้องเอาอันนี้ลงนะ จะสังเกตนะครับผมเวลาสวมนะให้เอา กล้องไม่โฟกัสนะครับเวลาสวมนะครับผมให้เอาตรงนี้ลงนะมันจะมีตรงที่เป็นเดือยครับเพราะว่าเป็นข้อพับนะ ง่ายๆคือสวมไปถึงข้อพับปุ๊บอ่า แขนก็เหมือนกันนะครับผมเห็นไหมเอาตรงเป็นข้อพับไว้ด้านหน้านะ นะ โอเคนะครับอ่าเกิดการผิดพลาดนิดนึง เนื่องจากมันเป็นอีกข้างหนึ่ง ไม่ดูคู่มือก็อย่างเงี้ยแหละครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสียบให้ถูกนะ เพราะว่ามันจะมีร่องอยู่นะครับซ้ายขวา เสียบผิดจะมีปัญหาได้นะครับผม เพราะว่าเนี่ยมันจะมีเกลียวอยู่ตรงนี้นะไอ้มีเดือยนะครับเป็นเดือยใช้คำว่าเป็นเดือยนะครับง่ายๆคือต้องเสียบให้ถูกนะมันถึงจะ เข้าหน้าเข้าหลังได้ครับเนี่ยมันจะเป็นเดือยลักษณะแบบนี้นะครับผมเราก็เสียบเข้าไป เอ๊ะผิดข้างโทษทีครับ โอ้ยเพิ่งเปิดครั้งแรกต้องขออภัยนะถ้าเกิดจุดผิดพลาด อ๋อต้องมันจะมีซ้ายขวาต้องดูฝั่งดีๆครับเนี่ยมันจะมีเดือยอยู่ ต้องใส่ให้ตรงนะ พยายามอยู่ โอเคใส่ได้แล้ว นะครับผมด้านหลังก็จะมีแค่อันเดียวไม่มีปัญหา นะครับผม โอเคจะประกบอย่างนี้นะเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ติดแขนเข้าไป โอเค อันนี้ติดแขนเข้าไปก่อน นะครับผมโอเคเรียบร้อยแล้ว ข้างหนึ่งนะ ส่วนอันนี้นี่คือ ไอ้ที่ติดหลังหัวนะครับผมมีสองอันนะก็ให้มาสองอันนะครับผลก็อย่างที่ผมบอกนะครับถือคติ เราใช้หัวเดียวนะครับเราก็ตัดแค่อันเดียวพอนะครับอันที่ไม่ตัดนี้เราก็จะเก็บไว้ใส่แพ็คนะ นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะไม่ได้สวยนะ นะครับผมด้านหัวเห็นไหมครับก็ติดไป เรียบร้อยนะครับผม ปึ๊บอันนี้หัวถอดได้นะเพราะมันเปลี่ยนได้ใช่ไหมมึงต้องถอดได้สิ แต่อย่าถอดมันเลยโอเคติดได้แล้วนะครับผมอันนี้แป๊บหนึ่งหัวหมุนได้นะตรงนี้มันมีสลักอยู่นะครับผมอ่าสำหรับคนที่อยากแปลงนะครับมันจะมีหัวเล็กกับหัวใหญ่นะครับเราจะติดไม่ติดก็ได้นะครับผมตรงนี้นะ นะครับผมทีนี้ มา ชั้นที่สองนะครับผมค่อยๆไล่ไปนะ คลิปนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับผมบางเจ้านี่เขาจะไม่ประกอบให้ดูนะครับคือเขาจะอาศัยการแปลงร่างอย่างเดียวนะครับผมแต่ทีนี้ผมอยากให้ทุกคนเห็นขั้นตอนนะครับว่าเวลาคุณซื้อเนี่ยมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นมือนะครับผม ก็คือมือกำดาบกับมือไม่กำดาบนะครับผมแน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกไงว่า เราเน้นนะครับคือตัดเท่าที่ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช้ไม่ตัดนะ บางคนอาจจะบอกว่าทำไมไม่ตัดให้หมดนะครับผมเพราะว่า ในอนาคตนะพวกนี้ถ้าเกิดเราตัดใช่ไหม บางทีมันหายนะ <laughs> ถ้าไม่ใช้เนี่ยไม่ผมผมยังไม่อยากจะตัดไงเพราะถ้าเกิดมันหายใช่ไหมมันก็หาไม่ได้นะครับผมเพราะว่าไม่มีใครก็ทำให้เรานะนะครับผมอ่าเห็นไหมครับ มือเนี่ยติดง่ายนะ แต่รู้สึกว่าแขนจะหลวมไปนิดนึงนะ ติดมือนะครับผม ข้อดีของมือแบบนี้คือมันขยับได้นิดนึงแล้วก็หมุนได้นะครับแต่แขนตรงนี้มีความรู้สึกว่ามัน หลุดง่ายไปหน่อยนะ ความรู้สึกผมนะครับผมซึ่งเป็นจุดข้อเสียนะ อันนี้คือปีก ปีกนี่คือติดที่หลังนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะ คอนเซปต์เดิมครับ ตัดเท่าที่ใช้ ไม่ใช้ไม่ตัด แต่ตัวนี้ไม่ติดไม่ตัดไม่ได้นะครับผม บางคนอาจจะบอกว่าตัดให้หมดแต่ผมไม่ตัดให้หมดนะ เพราะว่าแผงพวกนี้คือเก็บไว้นะครับผม โอเคก็อย่างเดิมนะครับผมปีกติดนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นอย่างนี้นะเดาเดาเดานะครับผมกาออกมาใช่ไหม เวลาติดก็โอเคนะครับผม เอาอะไร ด้านหนึ่งไปก่อนนะโอ้ แป๊บหนึ่งเอาบนใส่ก่อนดีหรือเปล่า มันใส่ยังไงวะ จริงๆมันก็ใส่ได้ง่ายๆนะ <laughs> ปีกจะติดประมาณแบบนี้แล้วกันอ่ะมาดูด้านหลังนี่กัน ซึ่งเวลาใส่อะใส่ง่ายนะครับผมแต่เวลา ถอดออกเนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะ มันจะถอดได้ง่ายๆหรือเปล่านะง่ายๆคือ ใส่แค่ครั้งเดียวถอดแค่ครั้งเดียวไม่ใส่แค่ง่ายๆคือใส่ครั้งเดียวเราไม่ต้องถอดอีกดีกว่าครับผม โอเคไหมครับจะใส่ได้นะ นะครับผมก็จะเป็นจุดพับนะ หรือเปล่า หรือเปล่า โอเค ใช่ไหม มีความรู้สึกว่าใส่กลับข้างนะครับผมนั่นแหละงานงอกแล้ว <laughs> โอเค มิน่าทำไมมันดูไม่ค่อยลงล็อกนะครับผม ไม่พอดีนะ เราต้องใส่อย่างนี้ใช่ไหม โอเค นะครับผมพูดง่ายๆคือมันจะเหมือนกันนะครับ ผมต้องระวังนะ ใส่กลับข้างนี่ อย่างดีที่ถอดออกง่ายนะ ไม่งั้นตายเลยมิ โอเค มันจะได้พับได้นะครับผม อันนี้คือโชว์โง่เรียบร้อยแล้วนะครับ สมรายชื่อรายการโชว์ห่วยนะ ต้องขออภัยนิดนึงนะ ถ้าเกิดใครอยากได้อะไรที่มันโปรๆนะครับผมไปเปลี่ยนช่องอื่นได้นะครับ เพราะว่าช่องนี้มันก็คือ เหมือนกับคนเพิ่งหัดเล่นนะครับผม พูดง่ายๆคือมาโง่ด้วยกันนะ <laughs> มาดูคนโง่เล่นก็ได้ ไม่ต้องคิดมากนะครับผม โอเค ตัวนี้นะครับเป็นเดือยสามชิ้นนะ อันต่อมานะครับผม ซึ่ง ก็จะมีมืออีกข้าง เราก็มาเล่นมือก่อนละกัน เพราะเป็นส่วนที่เรารู้อยู่แล้ว ไม่ต้องมีปัญหา ตัดด้านหลังนะครับผม มือก็จะประกอบด้วยเกาะที่เป็นด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็เป็นต้นแขนนะ สามส่วนนะครับผม ซึ่งมันจะมีซ้ายขวา ถ้าเกิดพูดง่ายๆคือใส่ซ้ายไม่ได้ก็ใส่ขวาครับ มันเป็นอะไรง่ายๆนะ ไม่ได้ซีเรียสยุ่งยากนะครับผม อย่างนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าต้นแขนก็เอาด้านที่เป็นข้องอลงมานะครับ ใส่ไป เพื่อให้มันงอได้นะครับผม ซึ่งมันจะมีงอได้สองจังหวะนะ เราก็จะใส่ไป อ๋อ โทษทีรู้แล้ว โง่ไปนี่ครับผมเนี่ย คือมันจะงอลงไปได้อีกนะ เออ ใส่ลงไปได้อีกใช่ไหม พอมันใส่ไปอีกใช่ไหม มันก็จะ ติดได้แน่นขึ้น อันนี้ต้องยอมรับว่าโง่นะครับผม หมายถึงคนเล่นนะ และอันนี้ก็ด้านหน้านะ ก็เหมือนเดิมนะครับผม อ๋อ พูดง่ายๆคือมันติดมันจะพอดีนะครับผม เมื่อกี้แขนมันยาวขึ้นเพราะเราใส่ไม่สุดนะ เราจะเรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมโอเค มันจะติดพอดีนะ เมื่อกี้ผมเว้นไว้นิดนึงนะ เพราะว่าไม่รู้ไง แล้วก็ใส่หมัดนะครับ หมัดก็เลือกที่มันกำดาบได้ เพราะจะถือดาบคู่นะ ติดแขนนะครับผม เป็นรูตรงนี้นี่แขนตรงนี้เห็นไหมโอเค โดยรวมก็จะเสร็จเกือบแล้วนะครับผม ถ้าไม่นับไอ้ตรงนี้นะ ไอ้ตรงนี้คือ อ๋อ หน้าอกนะครับ เรียกท้องสิใช่ไหม ตัดอันบนอันล่างหลุดนะครับผม มันบอบบางมากนะ ถ้าไม่หลุดก็ตัดอีกนิดนึง ซ้ายขวาไม่น่ามีปัญหาครับ สังเกตนะครับว่าที่ตัว ของหน้าอกนะจะมีเอวนะครับ ผมจะมีนะ รูให้ติดนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่า ลำบากชีวิตสำหรับคนมือใหญ่นิ้วใหญ่นะครับผม มึงจะติดยังไงเนี่ยลำบากชิบหายเลย <laughs> คำหยาบหลุดอีกแล้ว นิ้วติดลำบากนะครับผมสำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่นะ โอเค ติดได้ละอันหนึ่ง คือมันมีขนาดเล็กมากเลย ติดลำบากนะครับผม อันนี้คือสภาพที่หลังติดก่อนติดนะ คลิปนี้ก็คงจะยาวนะ เพราะว่าไม่ตัดนะครับผม ใครอยากดูฉากแปลงร่างนี่คลิปไปหลังๆได้เลยนะ หรือไปหาช่องอื่นได้นะครับผม เพราะว่านี่จะเน้นการประกอบนะครับผมว่าให้คนเนี่ย ได้ดูนะครับว่าเออเวลาคุณเล่นเนี่ยคุณจะต้องพบอุปสรรคอะไรบ้างนะ อาจจะไม่โปรนะครับผม คือให้เห็นตั้งแต่ต้นเลยว่ามันจะมีจุดไหนเป็นอะไรยังไงนะครับผมมีจุดผิดพลาดอะไรไหม อย่างเช่นจุดนี้นะครับผมที่กำลังติดเนี่ยพยายามติดนะ กว่าจะเข้าได้นะครับ เยื่อตาแทบกระเด็นนะครับผมต้องใช้คำนี้นะ โอเคเข้าได้แล้ว ไม่เป็นอุปสรรคในการยืดแขนนะ ง่ายๆคือมันจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ช่องอื่นเนี่ยพยายามไม่ให้เห็นนะ เพราะว่าเขาก็จะมาโชว์เทพกัน อันนี้โชว์ห่วยนะครับผม ชื่อรายการบอกแล้วนะ แล้วก็มีอันนี้นะ เป็นส่วนที่เรียกได้ว่าอีกสำคัญอีกสำคัญหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเอว เอวนะครับผมต้องดูเอาไหนขึ้นบนหว่า อันนี้ละปัญหา ขอดูนิดนึงนะ โอเค เอาไอ้ตรงนี้ขึ้นบนนะครับ ที่มี ขีดขีดขีดเนี่ยขึ้นบนนะครับสุดต้องเห็นไหมครับ แล้วก็ติดไปนะครับผมตรงนี้นะ โอเค ติดง่ายนะครับผม อันนี้โดยรวมก็แทบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ยังเหลืออีกคือดาบ ดาบคู่ไม่ต้องอะไรมากครับ ฉีกมันละ <laughs> ดาบกับหัว กรรไกรก็ไม่คมอีก โอ้ ต้องใช้มีดอีกอะ ผม โอเค อันนี้เป็นดาบคู่นะ ดาบมันจะออกสีเงินเงินนะ ไม่ได้ชุบโคบอนนะครับผม เพื่อให้ถือได้นะ แล้วก็หัว หัวเนี่ยนะครับผม ก็จะมีนะอึ๊บอ่าเราเอามาหัว หัวอันเนี้ยเป็นหัวที่ติดด้านหลังของหุ่นนะ จะได้เห็นนะครับผมสำหรับในการแปลงเป็นยาน ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้หัวเล็กเวลาแปลงเป็นยานก็ไม่ต้องติดนะครับ มันก็จะมีรูโย ติดก็จะงอมาอย่างนี้จึ๊กเห็นไหมนะครับสำหรับคนที่อยากได้หัวเล็ก ทีนี้อีกอันนึงนะครับ ที่ในสุดท้ายที่อยู่ในกล่องนะยังไม่ได้ออกมาก็คือใบหน้านะครับผม ซึ่งเป็นหัวที่สองนะ คือเขาจะให้หน้ามาสองอันนะครับผม ซึ่งความแตกต่างของหน้าทั้งสองอันนะครับ จะดูนะครับผมอ่า จะสังเกตนะครับผมว่าอีกอันนึงเนี่ยจะมีขีดข้างบนนะ แล้วแว่นจะใหญ่กว่านะครับผมอันที่ให้มาเนี่ยแว่นจะเล็กกว่านะครับผมซึ่ง ถ้าชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นก็ได้นะครับผมพูดง่ายๆคือมันจะมีแตกต่างกันนิดนึงนะ ผมจะให้สังเกตเห็นหัวไหมครับเนี่ยครับมันจะแตกต่างกันนิดนึงนะคือถ้าชอบหน้าแบบไหนก็ใช้หน้าแบบนั้นนะครับผมมันจะแตกต่างกันนิดนึงนะอันนึงจะดูเป็นเหล็กมากกว่านะในขณะที่อันที่ติดเนี่ยมันก็จะดูปกตินะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากบอกแล้วว่าผมชอบอันที่ มันแถมมามากกว่าครับเพราะฉะนั้นอึ๊บ อ่าออกมาได้ครับขอเปลี่ยนนะครับผมเพราะชอบอันนี้มากกว่านะ นะครับผมก็จะเป็นจอยที่ปิดง่ายๆครับอันนี้ก็คือเป็นตัวหุ่นนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับตัวหุ่นนะ ดาบคู่ในมือนะครับก็ถือได้ง่ายๆนะครับผม มันก็ไม่มีอะไรนะสำหรับคนที่ชอบนะครับผมก็อ่านะครับผม ใส่ดาบเข้าไป ก็แน่นนิดนึงนะนะครับผมให้ถือได้ จุดขยงจุดขยับอะไรก็อย่างที่เห็นนะครับผมแขนขยับได้นะครับผมเพราะว่าไหนประกอบนะครับผมหมุนได้นะครับ สามารถ action ท่าได้นะครับผมขาเขอขยับได้นะกลางได้นะครับผมไอ้ตรงนี้ก็หมุนได้นะครับสำหรับคนที่ action ท่านะครับผม พูดง่ายๆคือมันก็โอเคนะสำหรับคนที่ชอบ action ท่านะสำหรับตัวนี้นะ แล้วทีนี้เราก็จะมาถึงการแปลงร่างเลยนะครับผมซึ่งก็ ไม่มีอะไรมากพูดง่ายๆคือมันไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมแต่รู้สึกว่าดาบนี้จะติดนิดนึงนะ ง่ายๆคือติดมือนิดนึงนะครับผม ซึ่งมือนี้ก็ดีครับก็เหมือนเดิมครับผมการแปลงร่างก็คล้ายๆกับตัวเดิมนะ จุดที่สำคัญก็คือมือนะครับผมจัดให้ตรงก่อนนะครับแล้วก็บิดมาเห็นไหมครับผมมือจัดให้ตรงแล้วก็บิดมานะครับจะเหมือนกับตัวอีกตัวเดิมนะครับผมซึ่งจุดสังเกตนะว่าถ้าเป็นของเก่านะมันจะมีลูกล้อนะแต่อันนี้มันไม่มีล้อให้นะครับผม ก็ทำใจนะ ขานะครับผมในการหุบหัวนี่เอาหัวนี้ยกขึ้นอ้อ ไอ้ยะ ลืมไปว่าเราตัดแค่อันเดียวนะครับผม เพราะนั้นเราก็ตัดอีกอันแล้วไหนๆก็คงจะไม่ไปแกะอีกจากอีกอันนึงหรอกนะ อึ๊บก็อ่าติดหัวอันสุดท้ายก่อน มันก็จะมีรูครับต้องสังเกตดีๆนะครับรูนี่ครับ โอเค เป็นพลาสติกนะโอเคอย่างที่ผมบอกมาติดเรียบร้อยแล้วก็มาต่อแล้วครับตรงนี้นะครับจะเป็นเดือยเปิดออกมานะ เป็นจุดที่เปิดออกมาเพื่อในการแปลงร่าง แงะลำบากนะครับ ผมไม่ค่อยอยากจะแงะเลยติดแน่นๆอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ เปิดออกมาได้นะ เห็นไหมเนี่ยเปิดออกมานะครับ ผมเปิดออกมาสองอัน ปึ๊บเห็นไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดใครซื้อใหม่หัว ก็จะดันขาเข้าไป เอาแขนออกก่อนนะครับ ก็ดันขาเข้าไปตึ๊กนะครับ ประมาณนี้ นะครับ จะดันขาเข้าไปประมาณนี้ครับ ข้างเอวแล้วก็มีปุ่มล็อกนะครับ ก็คือช่วยให้มันอยู่ตัว แขนก็โอเคนะครับผม กลางปีกนะครับ ไม่มีอะไรแล้วกลางปีกนะครับ ผมไม่มีอะไรนะ ทีนี้หัวนี่นะครับ มันจะเป็นไฮไลท์นะครับสำหรับใครที่จะเอาหัวใหญ่นะ ก็จะปิดอย่างนี้นะ แล้วก็ปิดอย่างนี้นะครับ โอ้หลุด นะครับ ผม อึ๊บนะครับ มันเป็นไฟก็ต่อง่ายๆนะครับ ผมก็คือเป็นหลุดนะ เป็นหุ่นประกอบสำหรับเด็กเล่นนะครับ ผมแต่อายุเยอะแล้วนะ จัดท่าจัดทางก็จะกลายเป็นเครื่องบินเจ็ตนะครับ ผมไอ้นี่ขยับได้นะสำหรับคนตั้งองศานะครับ ผม แล้วอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ก็โดยรวมสภาพก็ก๊อกแก๊กนิดนึงนะครับ ไม่ได้แน่นมากครับ อย่างที่ผมบอกไงว่าดาบใช่ไหม นะครับ มันจะมีรูนะครับ ผมก็ดาบเนี่ยติดได้ตรงนี้นะครับ ผมสำหรับหุ่นนะ เนี่ยมันก็ติดพอดีนะครับ ผมสำหรับใครที่เป็นเครื่องบินเจ็ตนะ ก็จะประมาณนี้ สำหรับตัว Blue Jet นะครับ ผม ซึ่งมันก็โอเคนะ ราคาเนี่ยมันจะตกอยู่เกือบสองพันแล้วนะสำหรับคนที่ไม่ได้ pre-order นะ แต่ถ้าเกิดใช้ pre เนี่ยมันจะราคาถูกกว่านะ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ pre นะครับ ผมเนี่ยมันก็จะประมาณนี้สำหรับตัว Blue Jet นะครับ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับของเก่านะ ของเก่าเวลาแปลงร่างนะครับ ผมมันก็ง่ายๆเลย นะครับ ผมประมาณนี้ เพียงแต่ของเก่าเนี่ยมันเป็นเหล็กมันก็จะแน่นกว่านะครับ ผมในขณะที่อันใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ ผมแต่โดยรวมแล้วความสูงประมาณสัก สิบกว่าเซนนะ น่าจะราวไม่ถึงสิบห้ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะสิบสามเซนนะครับ ผมมันก็โอเคนะ โดยรวมนะครับ ผมก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งอ่ะเออเล่นง่ายประกอบง่ายนะ ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับ ผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ผมสวัสดีครับ